สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะ เด็กๆมาพบกับคุณครูปอง ในช่วง พัฒนาพื้นฐานการเรียนรู้นะคะ วันนี้ครูปองก็จะคุยกับเด็กๆเรื่องการลากเส้นเฉียงจากล่างซ้ายไปบนขวานะคะ เด็กๆ การลากเส้นเฉียงจากล่างซ้ายไปบนขวานะคะ เด็กๆคะ ก่อนที่เราจะลากเส้นเฉียงกันใช่ไหมคะ เรามาฟังนิทานกันก่อนดีไหมคะ เหมือนเดิมเลย นิทานคุณครูไม่มีภาพค่ะ หลังจากนิทานจบแล้วเด็กๆช่วยวาดภาพประกอบนิทานให้คุณครูด้วยนะคะ นิทานเรื่องเพื่อนที่แสนดี สุนัขและนกเป็นเพื่อนกัน ทั้งสองคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วันหนึ่ง แม่นกออกไข่มาสี่ฟอง สุนัขได้มาเยี่ยมและอยู่เป็นเพื่อน แม่นกรู้สึกหิวแต่ไม่กล้าปล่อยไข่ไว้ในรังตามลำพัง สุนัขรับอาสาเฝ้าดูแล ถ้าเห็นใครจะเข้ามาขโมยไข่ สุนัขจะส่งเสียงเห่าให้แม่นกรู้ตัวแล้วรีบบินกลับมา แม่นกซาบซึ้งในน้ำใจของสุนัขมาก ต่อมาลูกนกได้ฟักออกจากไข่แล้วเริ่มหัดบิน สุนัขก็ยังคงให้ความดูแลเอาใจใส่ วันหนึ่ง แม่นกออกไปหาอาหารเพื่อมาป้อนลูกๆ สุนัขรับอาสาอยู่เป็นเพื่อนลูกนก มีเด็กซุกซนคนหนึ่งขี่ม้าเข้ามาเที่ยวในป่า เห็นลูกนกกำลังหัดบิน เขาก็นึกสนุกจึงหยิบปืน หยิบปืนของเล่นที่นำติดตัวมายิงใส่ฝูงนก ลูกนกตกใจในเสียงปืน จึงพากันบินหนี สุนัขไล่เห่าเด็กซุกซน ทำให้ม้าที่ขี่มาตกใจ วิ่งอย่างรวดเร็วไปข้างหน้า เด็กไม่ทันระวังจึงตกม้าได้รับบาดเจ็บ เด็กซุกซนรู้ตัวว่าทำไม่ดีจึงเลิกนิสัยซุกซน กลายเป็นเด็กน่ารัก เด็กๆคะ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงนะคะ นิทานของครูมีภาพไหมคะ ไม่มีภาพประกอบเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆวาดภาพนะคะ นิทานหน้าเดียวนะคะ อ่า สามารถให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยวาดรูปให้นะคะ เด็กๆก็ระบายสีนะคะอ่าเดี๋ยวครูปองถามนิดนึง ถามคำถามก่อน เด็กตั้งใจฟังหรือเปล่านะ ถามคำถามก่อนนะคะ อ่ะ สัตว์ในเรื่องนี้มีกี่ตัว มีกี่ตัวคะ สัตว์ในเรื่องนี้ อ่า มีกี่ตัว สัตว์ในเรื่องมีกี่ตัวคะ มีสองตัวใช่ไหม ใช่เหรอ มีสุนัข มีนก แล้วก็มีม้าไม่ใช่เหรอคะลูก เออ น่าจะมี อ่า สามตัวใช่ไหมคะ อ่า มาเริ่มต้นการเขียนกันเลยนะคะ เด็กๆหยิบภาษาไทยเล่มนี้นะคะ แล้วเราจะมาลากเส้นเฉียงนะคะ จากล่างซ้ายไปบนขวานะคะ เริ่มต้นจากด้านล่างซ้าย ลากเส้นเฉียงขึ้นไปบนขวานะคะ โดยการลากเส้นนะคะ เด็กๆต้องลากเส้นติดต่อกันไปเลยนะคะ จนจบเส้นนะ อ่า เดี๋ยวเด็กๆดูคุณครูนะคะ อ่า ลองเริ่มดูนะคะ เด็กๆ เริ่มจากด้านล่างนะคะ ด้านล่างนะ นี่ เริ่มจากด้านล่างนะคะ เริ่มจากด้านล่างซ้ายนะคะ ลากเส้นเฉียงขึ้นไปนะคะ อ่า ขึ้นไปถึงบนขวา เอาใหม่นะคะ เห็นไหมเอ่ย ครูปองก็ลากไม่ตรงเลยนะคะเนี่ย เด็กๆต้องให้ตรงนะคะ ล่าง ลากจากด้านล่างซ้ายนะคะ แล้วก็เฉียงขึ้นไปบนขวานะคะ จากล่างซ้ายเฉียงขึ้นไปบนขวานะคะ ลากยาวไปเลยนะคะลูก ไม่ต้องยกมือขึ้นนะคะ ไม่ลากติดกันไปเลย จนสุดเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ โอเคไหมคะ อ่า เด็กๆลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จากกิจกรรมนะคะ ที่ผ่านมาของคลิปนี้นะคะ ก็จะฝึกให้เด็กๆนะคะ รู้จักการสังเกตใช่ไหมคะ แล้วก็ส่งเสริมด้านการจำใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถรู้จักทิศทางการเขียนเส้นเฉียงใช่ไหมคะ จากล่างซ้ายใช่ไหมคะ ไปบนขวา มีการกำหนดทิศทางนะคะ ให้ถูกต้อง เด็กๆก็สามารถ มีความจำนะคะ แล้วประสาทสัมผัสกล้ามเนื้อ มัดเล็กใช่ไหมคะ ครูปองก็ให้เด็กๆฟังนิทาน แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ทำนิทานหน้าเดียว ทำร่วมกับผู้ปกครองใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นการใช้ประสาทสัมผัสนะคะ ใช้มือประสานสัมพันธ์กับตาใช่ไหมคะ ต่อสุดท้ายเลยครูปองก็ขอฝากให้เด็กๆนะคะ ทำนิทานนะคะ ให้คุณครูด้วยนะคะ อาจจะทำช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะ รอคุณพ่อคุณแม่ว่างก่อนเนาะ นิทานครูปองฝากไว้สองเรื่องแล้วนะคะ มีนิทานหน้าเดียวมีสองเรื่องแล้วนะคะ มีเรื่องผึ้งน้อย แล้วก็เรื่อง อะไรคะ เพื่อนที่แสนดีของวันนี้ใช่ไหม เพื่อนที่แสนดีใช่ไหมคะ ก็คือวันนี้ใช่ไหมคะ อ่า วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ สำหรับช่วงนี้ก็คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ ตั้งใจทำงานนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ บ๊ายบาย